สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมกับ kj kung Tv นะ วันนี้ผมจะมา สอนทำวิธีหาหมู่บ้าน NPC สองหมู่บ้านในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งสองหมู่บ้านนี้จะมีหมู่บ้านอะไรมั่งก็ มีหมู่บ้านทรายขาวกับหมู่บ้านหินที่เรารู้จักกันเรื่อยมานะครับ วิธีหาจะมียังไงเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นให้เรากดไปที่การสร้างโลกนะครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้ครับ นะครับ ให้เราปรับเป็นในนี่ดีกว่านะครับ Creative นะครับ หรือว่า Survival ก็ได้นะครับ แล้วให้เรามาที่ช่องตรงนี้ครับช่องลงซีดนะครับ ให้เราเขียนไปว่า 999 นะครับ 999 ตัวหนึ่ง แล้วก็ 9 นะครับ พอได้งี้ครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ครับ ตรงคำที่มัน เอาไว้เนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ ไอ้ตรงเส้นนี้แหละครับ ให้คุณกดเข้าไปครับ และให้คุณเลือกอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้ครับ ที่มันเขียนว่า OLD นะครับ เข้าไปแล้วเพย์โลกครับ เพย์เล่นเลยนะครับ เริ่มโลกครับ แล้วคุณดูนะครับ ใครรู้วิธีนี้แล้วก็ แล้วแต่นะครับ ใครรู้แล้วอยากดูอีกก็ดูได้นะครับ แล้วใครที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้นะครับ นี่ครับ เกิดมาครับ ดูนะครับ เราจะเจอหมู่บ้านนี้ครับ ทรายขาวกับหมู่บ้านหินธรรมดาเรามาดูความแตกต่างครับ หมู่บ้านหินธรรมดานี่ก็จะแตกต่างตรงไอ้ห้องนี้นะครับ เข้าไปดูครับ จะมีแค่เหล็กกับทองแล้วก็แอปเปิลนะครับ เราไปดูหมู่บ้านทรายขาวครับ นู่นหมู่บ้านนู้นนะครับ เรามาดูโรงตีเหล็กของเขาเนี่ยโอ้ความแตกต่างนี่ก็เยอะพอสมควร ขอปรับให้เปรียบ นี่ความแตกต่างนี่สวยงามกว่าคนอื่นเลย ไม่พอนะครับ ยังมีไดมอนด์อีกนะครับ เยอะกว่าหมู่บ้านด้วย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมไปกดนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ก็ดีนะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ เพราะว่าผมก็ว่ามันสวยดีนะ สวยมาก มันเหมือนสานสัมพันธ์ไมตรีครับหมู่บ้านนี้มาเจอกับหมู่บ้านนี้ แล้วก็ สานสัมพันธ์ไมตรีกันอยู่ด้วยกันครับ แต่นี่ครับไฮไลท์ครับ แม่งสุดยอดเลย ดูดิ ยาวย้วยเลย แล้วก็ตรงนี้ไฮไลท์ ถ้าคุณมองมุมสูงเห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดดำๆ เห็นไหมครับ จุดดำๆในจุดดำๆดำๆ มันเป็นน้ำไหม้ครับ นี่สุดยอดไปเลยนะครับ จะขึ้นยังไงวะเนี่ย ไม่ต้องห่วงกูมีอันนี้ ขึ้นโดยใช้นี้เลย นี่สวยดี ชอบดี มันสวยนะครับ ใครที่ชอบก็ดูได้นะครับ ไปลองทำกันดูว่ามันสวยงามมาก สวยงามพระรามแปด ใครที่ เอ้ย ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรใดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก่อนจบคลิปผมก็ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดติดตามผมเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง500นะครับแล้วผมจะ เรียกว่าอะไร มี รางวัลในนี่ให้ครับ รางวัล ให้สำหรับผู้ที่ติดตามผมอยู่นะผมจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์นะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามผมอยู่นะครับใครกระทืบไลค์ถึง500ไลค์นะครับ ก็จะ ส่งของรางวัลไปให้นะครับ ทางไปรษณีย์ครับก็กระทืบไลค์ถึง500ไลค์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย